ความร่มรื่นความร่มรื่นนะคะ โอ้พูดแล้วก็หิวสุดเจน
Det er ikke. Jeg har købt nok igen.
เก้าแปดเจ็ด โครงการเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ปลูกราชพฤกษ์ เทิดไท้องค์ราชันนะคะ หิวข้าวแล้วอ่ะ ขนาดบอกว่าอย่าเดินนอกทางนะ ก็ยังเดินนอกทาง องค์รัชกาลที่ห้านะคะ องค์พ่อเนาะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาเที่ยวชมอยู่เนาะ เมื่อก่อนพื้นไม่เสมอเดี๋ยวนี้พื้นเสมอแล้วค่ะ หัวหิน เที่ยวครั้งใดเราก็ไปหัวหินนะคะ มีจุดไหนบ้างที่เรา ตอนนี้เราอยู่เขาหินเหล็กไฟนะคะ อ๋อมีวัดอิติสุขโต เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าไปหมู่บ้านช้างเนาะ แบ็กเมลเทนสนามกอล์ฟนะคะแล้วก็สวนน้ำเนาะสวนน้ำแบ็กเมลเทน แล้วก็หมู่บ้านศิลปิน สนามกอล์ฟหลวงหัวหินที่ทำมาหากินป้าโมนาเก่า แล้วก็วัดห้วยมงคลนะคะ ตลาดน้ำสามพันน้ำสามพันน้ำปิดแล้วหรือเปล่าไม่เห็นเจอเลย ไร่องุ่น อุทยานราชภัฏ หัวหินซาฟารี สวนสนปฏิพัฒน์ วานานาวาอันนี้สวนน้ำเหมือนกันนะคะอยู่ในตัวเมืองเนาะไม่ไกล แม่เก็บขนมไทยนะคะ แล้วก็เป็น ชิคดาตรงนี้ชิคดานะคะ มาริออต ตลาดโต้รุ่ง จุดที่สมอ่าที่น่าไปเช็คอินใช่ไหมคะแล้วก็มีตะมีเพลินวานเนาะ วังไกลกังวล แล้วก็สวนหลวงราชินีสิบเก้าไร่เออสิบเก้าไร่ก็น่าไปนะคะเนาะเออเดี๋ยวไปสิบเก้าไร่ดีกว่า นะคะ มุมนี้ก็สวย โอ้ยมุมนี้มองไม่เห็นสนามกอล์ฟแล้วอะ เห็นแต่ทางรถไฟสถานีรถไฟนะคะ ไม่เห็นสนามกอล์ฟ Det er høj nu for det ikke høj tide så meget vi kan se uh, golf course men det kan ikke se nu มุมนี้ก็จะเห็นยอดหญ้านะคะยอดต้นไม้ไม่ใช่ยอดหญ้ายอดต้นไม้เนาะ มองไม่เห็นสนามกอล์ฟ สิบปีที่แล้วแสดงว่าคือต้นไม้มันสูงนะคะมันทำให้เรามองไม่เห็นสนามกอล์ฟแล้ว ก็จะประมาณนี้ ตามนั้น สวยๆก็เป็นอีกมุม อุตตะ บายบายขอบคุณค่ะ